สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคม หกสิบเจ็ด พบกับผมนะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็แน่นอนยังอยู่ที่ฮามาสกับอิสราเอลในเรื่องของถล่มลาฟากันอยู่ ของอิสราเอลบุกภาคพื้นดินเข้าไปทำให้คนอพยพไปแล้ว หกแสน คนจากล้านห้าแสนคนนะครับ นี่คือภาพรวมในของ Geographic ขณะเดียวกันเรื่องยูเครนกับรัสเซีย รัสเซียก็ยึดหมู่บ้านถล่มไปเรื่อยๆ ไปเคลือบแคลงเข้าไปเรื่อยๆ จนกว่าอีก ห้า เดือนข้างหน้าการเลือกตั้งอะไรจะเปลี่ยนแปลง Swing State นั้นโดนัลด์ทรัมป์นำอยู่ถึง หก รัฐ โจไบเดนพยายามจะกู้ชื่อเสียงกลับมาโดยทุกอย่างในการก่อสงครามทางการค้ากับจีน ขึ้นภาษีทุกอย่างในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้า อี วี ขึ้นเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะเดียวกันเรื่องของเหล็กอลูมิเนียมขึ้นจาก เจ็ด เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันเหมือนสมัยยุคโดนัลด์ทรัมป์ปี สิบเจ็ด นี่คือภาพรวมของเชิงภาวะเศรษฐกิจสงครามการค้าอันยิ่งใหญ่ประกาศตัวแล้วครับสำหรับโจไบเดนรัฐบาลเก็บภาษีถึง หนึ่งร้อย รายการได้ขึ้นทุกชนิดจากศูนย์เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาส่วนใหญ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นอุตสาหกรรม อี วี รถยนต์ไฟฟ้าขึ้นถึง สี่ เท่าจาก ยี่สิบหก เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพื่อสกัดกั้นเพราะ over capacity ของจีนนั้นจีนผลิตมากและส่งออกไปทั่วโลกดั้มราคาจนคู่ต่อสู้ไม่ได้ นี่คือสงครามการค้าที่เกิดขึ้นละฉะนั้นจีนถึง diversify ไปที่บราซิล ไปที่เม็กซิโกผลิต อี วี เพื่อป้อนส่งเข้ากับรัฐ ในส่วนของอุตสาหกรรมในยานยนต์สหรัฐอเมริกา นี่คือภาพรวมนะครับขณะเดียวกันก็ไปยุโรปของสีจิ้นผิง ห้าถึงสิบ นั้น ไปฝรั่งเศส ไปฮังการี แล้วก็ไปเซอร์เบีย ฮังการีก็ไปท่านตั้งฐานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าที่ฮังการี แล้วไปเยอรมันไปฝรั่งเศส แล้วก็ไปประเทศเซอร์เบีย นี่คือภาพรวมของสงครามการค้าเริ่มต้นเข้มข้นขึ้น เชิงภาษีเก็บทุกชนิด ก่อนที่โดนัลด์ทรัมป์มาเขาก็จะเก็บภาษี นี่คือสิ่งที่โจไบเดนประกาศภาษีขึ้นไปก่อน เพื่อหวังเรียกคะแนนเสียงใน ห้า เดือนที่เพลี่ยงพล้ำอยู่นี้ จะหวังกู้กลับมา และจะเป็นอีกสมัยหนึ่ง จะได้หรือไม่เรามาดู ถ้าทรัมป์มายุโรปนาโต้ เสร็จแน่นอน เพราะทรัมป์จะถอนออกมาเหมือนเมื่อ สี่ เจ็ด ปีที่แล้วที่สมัยทรัมป์เข้ามาใหม่ๆ ปี หนึ่งหก ก็ได้ถอยออกมาจากนาโต้ไม่ช่วยเหลือทุกอย่าง แล้วก่อกำแพงภาษีไปทั่วโลกนั้น เช่นเดียวกันแล้วครับ รอบนี้สงครามการค้าเริ่มต้นจะเข้มข้นจากนี้เป็นต้นไปในหนึ่งถึงต้นศตวรรษจะแก้ปัญหากันอย่างไรในเมื่อจีนนั้นผลิต over capacity ส่งไปทั่วโลก ฉะนั้นจีนก็ต้องสร้างพันธมิตรใหม่ เคลือบเข้าไปในทุก อนูของทั่วโลก สร้างโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเหมือนกันในอาเซียน เข้ามาในไทยลงทุนมากมายมหาศาล นี่คือภาพรวมของเชิงธุรกิจ แล้วก็เรื่องของชิป เอ ไอ ที่ Intel เอย เอ เอ็ม ดี ที เอส เอ็ม ซี จากอเมริกาจากเกาหลีใต้ซัมซุงแล้วก็จากญี่ปุ่นคือโซนี่ทุกคนได้ส่วนแบ่ง ห้าหมื่น ล้านเหรียญจากรัฐบาลโจไบเดนโดยให้ Intel แปดพัน ล้านและเงินกู้อีกหมื่นกว่าล้านเพื่อจะสกัดกั้นจีนไม่เข้าถึงชิป high-end ทุกอย่างฉะนั้นไม่แปลกใจแล้วครับเมื่อจีนเป็นผู้บริโภคและส่งออกชิปรายใหญ่ของโลกเป็น supply chain ขณะที่อุปโภคก็แน่นอนกลุ่มของมือถือ iPhone Apple ถึงไม่ย้ายฐานออกไปจากจีนหรอกครับ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคนต่อให้จะไปสร้างฐานที่อินเดียก็ต้องใช้เวลาอีก สิบถึงยี่สิบ ปีไปที่เวียดนามก็เช่นเดียวกันต้องใช้ สามถึงห้า ปีขณะที่จีนมีอยู่แล้วก็ขยายธุรกิจต่อไปถึงได้ไปปักกิ่งไปทุกอย่างต้องต่อสู้กับของหัวเว่ยฉันหัวเว่ยโดนสกัดกั้นทุกชนิดโดยรัฐบาลสหรัฐคือโจไบเดนขณะที่การเลือกตั้งที่เกิดขึ้นและใครจะเป็นผู้แทนประธานาธิบดีในปีหน้าก็จะต้องแข่งขันกันสูงเพราะสภาสูงสภาล่างได้ผ่านมติไปหมดแล้วสกัดเรื่องของไม่จีนนั้นเติบโตในธุรกิจ เอ ไอ Chip Supply Chain จีนถึง diversify ลงทุนและไม่ห่วงการส่งโซ่เศรษฐกิจเหล่านี้จะเกิดขึ้นมาและไทยก็เป็นจังหวะนะครับในภูมิภาคอาเซียน Intel ก็มาลงทุนทุกอย่าง Apple ก็มาจะเป็นส่วนองค์ประกอบที่จะเติบโตจะไม่แปลกใจครับรัฐบาลเชิญโดยกระทรวงพาณิชย์และ บี โอ ไอ ให้เจ็บบริษัทของจีนที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้า พบผู้ประกอบการฉะนั้น sector ที่จะได้ดีที่สุดแน่นอนจากนี้เป็นต้นไปเพราะจีนจะเร่งผลิตและขายในประเทศไทยและส่งออกในอาเซียนทั้งหมดและไทยจะเป็น hub medical ทั้ง healthcare ทั้งอุตสาหกรรมยานยนต์อุตสาหกรรมธุรกิจใหม่ๆและชิป supply chain เป็นจังหวะแล้วครับเลือกลงทุนเก็บสะสมเหล่านี้ถึงแม้การเมืองไทยเรามีปัญหาแล้วครับสวได้ยื่นและวันที่ยี่สิบสามพฤหัสนี้คิดว่าศาลรัฐธรรมนูญน่าจะรับไว้ตีความเรื่องของเศรษฐากับพิชิตที่ตั้งคุณพิชิตซึ่งผิดข้อบังคับข้อกฎหมายชัดเจนอยู่แล้วแต่ใช้เวลาเสร็จเมื่อไหร่จะเหมือนรัฐบาลสมัครสุนทรเวชที่ชิมไปบ่นไปก็โดนตัดสิทธิ์ทั้งนั้นเช่นเดียวกันนะครับ สามถึงห้า เดือนจากนี้เป็นต้นไปขณะที่การยุบพรรคของก้าวไกลก็น่าจะเกิดขึ้นไม่เกินเดือนสิงหาอันไหนจะมาก่อนกันระวังเศรษฐาถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองการเมืองไทยก็จะเปลี่ยนแปลงอย่างยิ่งใหญ่เกิดขึ้นแน่นอนนี่คือภาพรวมของการเมืองและภาวะเศรษฐกิจโลกคู่ขนานกันไปเลือกลงทุนหรือจะเก็บรอจังหวะแล้วแต่นะครับแต่แต่เป็นจังหวะ consolidate หุ้นพื้นฐานลงมากลุ่ม banking เพราะเฟดยังไงต้องลดดอกเบี้ยอาจจะตั้งแต่เดือน September หรือกันยาหรืออย่างช้าคือพฤศจิกายนธันวาสองเดือน อย่างน้อยต้องมี สอง ครั้ง ถึงได้ไม่ใช่จะ สาม ครั้ง การเก็บสะสมถึงได้ all time high เกิดขึ้นในตลาดหุ้นอเมริกานะครับ ของชิปเอยของธุรกิจต่างๆ high end ทั้งหมดที่เกี่ยวกับการลดดอกเบี้ยได้ประโยชน์ทั้งนั้น นี่คือภาพรวมกลับมาดูหุ้นไทยก็เป็น opportunity อยู่ดีนะครับ กลุ่ม banking share buyback การที่ตลาดหุ้นอเมริกานั้นเพราะเป็นการ share buyback เงินท่วมในบริษัทใหญ่ๆ ถึงซื้อหุ้นคืนเหมือนกับ Apple ซื้อหุ้นคืน Warren Buffett ขายหุ้นใน คิว หนึ่ง มีเงินกำสด หกพัน ล้านเหรียญเป็นอย่างต่ำถึงได้เริ่มซื้อกลุ่มประกันเข้าไปใน portfolio ละคือ หนึ่งพัน ล้านเหรียญคือบริษัทประกันภัยเพราะสงครามมันเกิดขึ้นอย่างใหญ่หลวง และต้นทุนจำขึ้น สี่ถึงหกร้อยเปอร์เซ็นต์ในการขนส่ง วอร์เรน บัฟเฟตถึงได้เลือกบริษัทประกันและการเงินเกิดขึ้นแน่นอนจากนี้เป็นต้นไปเป็น opportunity ปรับพอร์ตให้ดีนะครับ ตลาดหุ้นไทยก็เช่นเดียวกัน กลุ่ม banking ปล่อยสินเชื่อได้แน่นอน ขณะเดียวกลุ่มของ Infrastructure เรื่องของ Domestic Play และเรื่องของอุตสาหกรรม อี วี รถยนต์ไฟฟ้าก็จะเติบโตแกร่ง ฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจนะครับ เป็นจังหวะหุ้นที่consol bottom ลงมา หุ้น อี เอ เอย Next เอยยังไงก็จะเติบโตในภาคผลิตอุตสาหกรรมรถยนต์ อี วี jump ขึ้นแน่นอน จาก ห้าร้อย จะเพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าพัน คันในหนึ่ง quarter ได้จากนี้เป็นต้นไปก็เป็นจังหวะซื้อสะสมแล้วครับ หุ้น อี เอ ที่อยู่ต่ำกว่า สามสิบ บาท ก็เป็นจังหวะ opportunity ขณะที่ชิป supplier supply chain ทั้งหลาย Delta Hana Qualcomm เค ซี ก็จะเติบโตแกร่งเช่นเดียวกัน เพราะการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าเราจะเติบโตตั้งแต่ครึ่งปีหลังต่อไปอีก สาม ปีข้างหน้า ก็เป็นจังหวะออเดอร์เพียบเข้ามาในระบบและผู้ผลิตเหล่านี้ทั้งนั้นแหละครับ เป็นจังหวะแล้วก็กลุ่ม healthcare เลือกให้ดีครับ SET Index จบสิ้น first half น่าจะทะลุพันสี่ขึ้นไปได้ในเดือนมิถุนาจะยืนอยู่ตรงไหนพันสี่ถึงพันสี่ร้อยสามสิบจุด ก่อนที่จะครึ่งปีหลังนั้น เทรนด์ดอกเบี้ยลงแน่นอน หุ้นจะทดสอบใหม่ที่พันห้าร้อยสี่สิบถึงพันหกร้อยจุด เช่นเดียวกัน Big Cap ใจ Banking Energy พลังงานทดแทน แล้วก็โซลาร์เซลล์โซลาร์ฟาร์ม และอุตสาหกรรม Consumption Consumer และอุตสาหกรรมชิป supplier supply chain ทั้งหลาย เลือกลงทุนแล้วครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ